สำหรับต่อนี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งใจสำหรับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานสำหรับการเจริญพระกรรมฐานต่อไปนี้ขอให้ชื่อว่าเป็นคำสอนในระหว่างเข้าพรรษา2521 จะได้ทบทวนกันมาตั้งแต่ต้นเป็นตามลำดับไปทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพิสูจน์แล้วจากคำสอนที่สอนมาในอันดับแรกๆยังเห็นว่าบรรดาพิสุสมณเณอ,อุมบาสุกุมบาสิกาที่รับฟังคำสอนกันมาตั้งแต่ต้น แล้วก็ยังมีปฏิบัติธรรมเรือองอรมใจที่เข้าถึงไม่สมควรแก่แการคำสอนเพราะว่าเวลาการผ่านมามากก็ยังมีอีกหลายท่านที่ยังบูชากิเลสอยู่เป็นอย่างหนักทั้งนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายเวลาที่ผ่านมาอย่างยิ่ง เพื่อาการ,รการรับอบรมในการเจริญพระกรรมฐานก็ดีการอุทิศตัวเข้ามาอยู่ในขอบเขตของพระพุทธศาสนาก็ดีเวลาการผ่านมานับเป็นปีแม้แต่ฌานโลกีเบื้องต้นคืออุปจาระสมาธิก็ไม่สามารถะะรงงได้ เป็นที่น่าเสียดายขการเวลาที่ผ่านไปอย่างยิ่งเชื่อนั้นต่อทปน,นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงพิสุรสมณนยนังมีความตั้งใจดีอย่าบูชากิเลส เราอุทิศตนเข้ามาในขอบเขตในาศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมโลกระเชษเพื่อหวังความดีความจริงคำสอนต่างๆที่มีมาแล้วครบถ้วนทิกสุบางรุ่นรับคำสอนมาหลายๆรอบซึ่งเป็นที่น่าสิ้นดายอย่างยิ่ง ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงซึ่งยังเป็นผู้ครองเรือนอยู่สามารถก้าวหน้านเลยท่านไปมากอาการอย่างนี้เป็นที่น่าระอายมากเพราะว่าเราเป็นสาวกของคสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเราเป็นปูชนิยบุคคล แต่ก็ทำกำลังใจของตนไม่คู่ควรกับปฏิเวตาที่เขาควรจะแก่การบูชานับตั้งแต่วัดนี้เป็นต้นไปสำหรับท่านที่มีกำลังใจยังประกอบปด้วยกิเลสมิได้มุ่งหมายความดีตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระ,ระโรมโลกเชต ผมจะให้โอกาสท่านอีกวาระหนึ่งถ้าคำสอนนี้ผ่านพรรษาไปแล้วท่านทั้งหลายยังเอาดีทางกำลังใจไม่ได้ตามสมควรอันนี้ก็ต้องขอรัตนาท่านสึกออกไปจะขอบเขตของพระพุทธศาสนาะเพราะว่าท่านเป็นอภัพพระบ,บุคคลไม่ควรจะภากาสาวพัด แม้แต่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นอมบาสกอมบาสิกาก็เช่นเดียวกันระเบียบวิในัยใดๆของสำนักมีอยู่แต่สแสดงถึงอาการไม่เคารพในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครูคือฝ่าฝืนระเบียบปฏิบัติก็ยะขอเชิญท่านกลับไปบ้านของท่านไปปฏิบัติให้สบายใจตามอัติยาัย อันนี้เพราะว่าท่านไม่คู่ควรจะอยู่ในขอบเขตของพระพุทธศาสนาต่อแต่นี้ไปก็มาตั้งใจกันสยเใหม่อบรมใจกันให้ดีความจริงการเจริญพระกรรมฐานนี้เป็นการเจริญเพื่อทรงสติสัมปชัญญะและก็เป็นการเจริญให้มีหิริละโอตปะ คือมีความระอายต่อความชั่วเกรงกลัวผลของความชั่วแต่ถ้าว่าเรายัางขืนคบความชั่วอยู่ก็สแสดงว่าทำตัวไม่คู่ควรกับขอบเขตของพระพุทธศาสนาจัดว่าเป็นอรชีมีใจด้านเกินไป ถ้ามีอาการอย่างนี้อารมณ์ใจไม่แจ่มใสเราจะเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเพื่อประโยชน์อะไรเสียเวลาประกอบกรรมความเลวของท่านของเราในสมัยเป็นครวาวันต่อที่นี้ไปขอท่านทงหลายจงตั้งใจสดับเมื่อฟังแล้วก็ต้องจำ จะจำได้หรือไม่ได้ก็ต้องถือว่าจำได้เมื่อจำได้แล้วก็ต้องปฏิบัติได้ถ้าปฏิบัติไม่ได้ขึ้นชื่อว่าคำว่าให้อาภัยซึ่งกันและกันไม่มีรราพระพุทธศาสนาต้องการคนดี ตัวอย่างพมะองค์สมเด็จระชินาสีบรมศาสัสดาสัมมาสัพพุทธเจ้ายังสวมผชนอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูไม่เคยง้อ,อคนเลวอย่างไพชันนะซึ่งเป็นชายชาตินำองค์สมเด็จพระบรมโลกกระนาดออกสู่มหาพิเนศกรม แต่ว่าพระชน,นะมาบวชเข้ามาแล้วเป็นคนเลวองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ,จ้าก็ไม่ทรงเหลียวแลและในตอนหลังก็สั่งให้สงลงพม,มทันคือไม่คบหาสมาคมด้วยนี่เป็นตัวอย่างจงอย่าถือว่าเข้ามาเป็นพระแล้วผู้บงังคับบัญชาจะต้องรประคับประคองง้ออยู่เสมอ คนประเภทนี้ไม่มีใครเขาต้องการจะงอกันเพื่อประโยชน์อะไรเขาเอาใจกันแต่คนดีเท่านั้นคนเลวมีหน้าที่อย่างเดียวจะขับไล่ไปนอกสถานที่การที่เราจะปฏิบัติความดีในอันดับต้นวันนี้เราพูดกันต้นจริงๆ เรียกว่าขึ้นกอกันจริงๆตามที่โบราณอาจารย์พระผาอาจารย์ต่างๆนับตั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลงมาสืบสวนกันเป็นลำดับอันดับแรกองค์สมเด็จพระทรงสวัสดีโสภาคทรงแนะนำ ให้นักเจริญพระกรรมฐานทรงอนาปานุสติกรรมฐานเป็นปกติทั้งนี้เราจะเห็นได้ว่าในมหาสติปัฏฐานาสูตรพระพุทธเจ้าทรงหยิบเอาอนาปานุสติกรรมฐานขึ้นมาก่อนถ้าอนาปานุสติกรรมฐานไม่ดีแล้วองค์สมเด็จพระชินวร ก็ไม่นำยกขึ้นมาให้ปฏิบัติก่อนไปอันดับต้นของกรรมฐานอื่นๆ <c oughs> ตอนนี้สำหรับอนาปานุสติกรรมฐานก็หมายถึงว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่เรื่องนี้เราพูดกันมาหลายพันครั้งปีหนึ่งสามสห้าวัน ดูเหมือนว่าจะพูดทุกวันจำกันได้หรือเปล่าสำหรับท่านผู้เก่าสำหรับท่านที่มาใหม่ก็ควรจะเข้าใจไว้ด้วยอย่าถือว่าเป็นผู้มาใหม่จะมาใหม่ขนาดนี้ก็ดีใหม่ที่หลังก็ดีคำสอนใดก็ตามท,ที่สอนไปแม้แต่สอนก่อนก็ต้องถือว่ารู้คำสอนนี้ หรือว่าคนถ้าไม่หวังดีจงอย่ามาอยู่ที่นี่จะตอบใช้คำว่าไม่รู้อยู่ก่อนนั้นไม่ได้ในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรไม่ใช้คำว่าไม่รู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งระเบียบระวินยัยมีฟังกันไว้ทุกวัน สำหรับท่านที่บวชเก่ากลับทำตาเป็นตากระทูหูเป็นหูกะทะไม่สนใจกัรระเบียบวินัยที่กล่าวไปแล้วนั่นเป็นความเลวที่สุดของท่านจงมีความสำนึกตัวไว้ด้วยว่าเราเลวเกินกว่าที่ใครเขาจะคบเราได้ น,นนอกจากนั้นความเลวของท่านผู้เก่าที่มีอยู่ยังไม่ยิ่งไปกว่านี้ซึ่งได้รับรายงานจากคนภายนอกที่คนคนจะเชื่อได้อันนี้ก็จะยกกันไปรู้ตัวจงกลับใจกลับความประพฤติเสียถ้าไม่กลับใจไม่กลับความประพฤติเพิ่งรู้สึกเทว่าไม่ช้าท่านก็ต้องออกไปจากที่นี่ เพราะว่าจะต้องปฏิบัติตามปฏิบัติาขององค์สมเด็จพระจินสีอย่างพระวะกะลิไม่สนใจในการปฏิบัติธรรมเป็นผู้นั่งฟังธรรมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใกล้ชิดทุกวันสิ้นเวลาสามปีแต่เทาว่าพระวะกกะลินี้ก็ไม่เคยได้อะไร สนใจแต่พระรูปพระโฉมขององสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าฉะนั้นอง์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นว่าพระวักกะลิไม่เอาไหนสมเด็จพระจอมไตรยงทรงตัดสินว่าไทยคับพระวักกะลิออกจากสำนักนี่จงจำไปดูว่าสำนักในพระพุทธศาสนา ไม่ได้ตั้งใจประคับประคองคนเลวเขาประคับประคองกันแต่คนดีแม้แต่องค์สมเด็จปจิิาสีก็เช่นเดียวกันขอบรรดาพิสุปสมันเนอุมบาสุอุบาสิกาทุกท่านจงรู้สำนึกตัวที่ใครเขาไม่ว่าไม่กล่าวไม่ติไม่เตียนเจ็เพิ่งคิดว่าเขาต้องการเรา ความจริงนั่นเขานั่งดูจริยาของเราต่างหากว่าเราพอจะคลายความเลวลงบ้างหรือไม่ถ้าไม่คลายความเลวลงเพียงใดไม่ช้าความเลวที่เราทำไว้มันจะสะสมตัวแล้วก็จะไม่มีทางเลี่ยงมันใจผลต่อท่านมาถึงเวลาสมควรความจริงเราให้อากาศกันมากเกินไปแล้ว ตอนนี้ไปจงพยายามกลับใจทรงไว้ซึ่งความดีในอันดับแรกขอทุกท่านทั้งเก่าและใหม่เลวหรือดีกลับตัวกลับใจปฏิบัติตามนี้อันดับแรกที่สุด ให้ทุกท่านสนใจกับอนาปานุสติกร,รมฐานอย่าลืมนะผมแนะนำให้ท่านสนใจกับอนาปานุสติกรรมฐานผมไม่ได้บอกให้ท่านสนใจในเพลงละครใดๆไม่ได้สอนให้นท่านสนใจในความเป็นคนเจ้าชู้ ไม่ได้สอนให้ท่านสนใจเป็นคนโลภมากละมุโลภมากในลาบสการะซึ่งเป็นจริยาที่มีการไม่สมควรพระประกอบอาชีพไม่มีพระพุทธเจ้าไม่ทรงต้องการประกอบอาชีพก็เป็นความโลภเมื่ออยากจะโลภหมดเข้ามาในพระพุทธศาสนาทำไมอยู่เป็นคราวาสโลภโดยตามสบาย และก็ผมไม่ได้สอนให้ท่านตั้งใจในตั้งไว้ในความโกรธในความพยายบามการอิจฉาในตยาบุคลอื่นแม้แต่ครูบาอาจารย์ก็สามารถจะไปนินทาได้ทั้งทั้งทีท่ครูบาอาจารย์ไม่ได้ทําอะไรก็ร้อนตัวกันไปเองคิดว่าทำหาครูบาอาจารย์บีบบังคับส่วนนน้นบ้างส่วนนี้บ้างดีก็ดาชั่วก็ได้ อันนี้ไม่ได้เตือนท่านไม่ได้เตือนให้มีจิตคิดอย่างนี้และก็ไม่ได้สอนให้ท่านมีความหลงตัวเองเป็นสำคัญถ้ายัางนึกว่าท่านดีอยู่ก็แสดงว่าท่านเลวถึงที่สุดของความเลวใครบ้างปฏิบัติตามนี้ก็จำไว้ก็แล้วกันรู้ตัวเอาไว้ ความจริงเขารู้กันมากแล้วทั้งพระทั้งครวญชาวบ้านก็นกนรู้เกือบจะหมดประเทศแล้วถ้าตัวของตัวเองยังไม่รู้ก็เร็วเกินไปสำหรับอนาปานุสติกรรมฐานผมขอแนะนำให้ทุกท่านใช้ทุกอิิยาบทที่ทรงอยู่จำไม่ดีดีนะ ถ้าว่าท่านใช้ทุกอิริยาบทที่ทรงอยู่แล้วก็อารมณ์จิตมันเลี้ยวเข้าไปหาความเร็วไม่ได้จะมีเวลาว่างเพื่อสร้างความเร็วตรงไหน,นจะกินอยู่ก็ดีจะเดินอยู่ก็ดีจะนั่งอยู่จะนอนอยู่จะท,ทำการงานอยู่จะพูดจาปราศัยก็ดี ให้เอาใจของทุกท่านกำหนดจับอนาปานุสติกรรมฐานไว้เป็นปกติจำได้ไหมนันกลองคิดดูทีเดียวว่าถ้าเราเอาจิตไปจับอนาปานุสติกรรมฐานไว้เป็นปกติจิตมันไม่มีเวลาว่างจากการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก นว่าจิตดวงนี้มันจะเอารมณ์เลวมาจากไหนอากุศุนลรรรมใดๆที่เขาจัมาเข้าแทรกจิตได้โปรดจำเป็นดูว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกจงทำเป็นปกตินี่ผมไม่ได้บอกว่าให้ท่านเลือกเวลาทำ ขณะใดที่ใจของท่านยังตื่นอยู่แม้ตาจะหลับแต่ว่าใจยังตื่นอยู่ให้เอาจิตกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกไว้เสมอเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเขา้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกในด้านของมหาปฏิปทานสูตรเท่านี้ก็พอ รู้ไว้เสมอแม้แต่เวลาที่เราจะพูดจะคุยกันจิตใจก็ตั้งกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกไว้ด้วยบางท่านคิดว่าจะเครียดเกินไปแต่อย่าลืมว่าผมทำมาแล้วมันไม่ใช่ของหนักของคนที่มีความประสงค์ดีกับตัวระยะเวลาใหม่ๆม,มันก็จะลืมบ้าง ้าเราตั้งใจไว้ทรงสติสัมปชัญญะไว้ว่าเราจะกำหนดรู้ลมให้ใจเขา้าให้ใจออกคือให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเขา้าให้ใจออกรู้อยู่ว่าให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ ถ้าหากว่าจิตรู้สึกว่าจะว่างไปนิดหนึ่งถ้าเราจะกำหนดรู้จะพอดลมให้ใจเข้าใจออกรู้สึกว่าจะว่างๆไปสำหรับท่านที่ต้องการภาวนาแม้แต่ท่านที่จะเรินมิปัสนายานก้าวไปสู่ระยะไกลเขาก็ไม่ทิ้งลมให้ใจเข้าให้ใจออกการเจริญพระกรรมฐานตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งจบความเป็นอรหันต์ และก็ทรงความเป็นพระอรหันต์แล้วเขาก็ไม่ทิ้งลมให้ใจเข้าให้ใจออกแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ทรงตรัสแก่พระสารีบุตรว่าสารีบุตตะดูก่อนสารีบุตรเราเองก็เป็นผู้มากกว่านาปานุสติกรรมฐาน คำว่ามากก็หมายความว่าพระพุทธเจ้าทรงกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกเว็นปกติทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าอนาปานุสติกรรมฐานหรือว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกนี่เป็นกรรมฐานระงับกายสังขารคือเป็นกรรมฐานคลายอารมณ์เครียดของจิตใจ และก็เป็นกรรมฐาน,ในใคลายอารมณ์เครียดทางร่างกายอาการเครียดทางร่างกายมีทุกขเวทนาเป็นตน้นเราทรงฌานในอนาปานุสติกรรมฐานได้ก็คล้ายๆกับคนฉีดมอร์ฟินซึ่งเป็นยาระงับปวดนี่เป็นยาระงับเวทนาอนาปานุสติกรรมฐานจงทำให้มากจงยาละ ต่อีปนี้ไปเราจะสังเกตกันได้ว่าพระเนนองค์ใดก็ดีอุบาสกอุบาสิกาคนใดก็ดีที่พูดเรวทำเรวคิดเร็วสดงการเรวจะได้รู้ได้ว่าคนนั้นทิ้งการกำลนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกจำไว้ให้ดีนะ ว่าปีต่อไปเอระยะต่อไปนี้มีความจำเป็นที่จะต้องเคร่งเครียดต่อปฏิบัติานักเพราะว่าเวลานี้พระพุทธศาสนากำลังถูกย่ำยีถ้าพระเนนุมบาสุกุมบาสีกาของเราไม่ดีมันก็พาพระพุทธศาสนาเศร้าหมองไปด้วย สำหรับอมบาสุกอมบาสิกาที่เข้ามาอยู่นี้จงรู้ตัวไว้ด้วยอย่าสร้างตนทำตนให้ผิดระเบียบินในจะมาจากไหนไม่สำคัญมีฐานะเช่นใดไม่สำคัญมีความสำคัญอยู่อย่างเดียวปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบินไนมีความสะอาดมัธยัติหมดจดไหม มีจริยาวาจาดีไหมถ้าไม่ดีเชิญไปได้ทันทีถ้าไม่ไปก็จะเชิญไปเรามจะวังคนที่ทำตัวทำใจเร็วๆนั่นไม่อยู่ <c oughs> ตอนนี้ไปแต่ก็เห็นว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกมันว่างเกินไปก็ใช้คำภาวนาควบ คำภาวนาเป็นของไม่อยากเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโทหากว่าทุกท่านมีความขยันหมั่นเพียงในการตั้งใจจริงพยายามกำหนดรูดลมให้ใจเข้าให้ใจออกไว้เป็นปกติและเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโทร นี่เวลาปีนี้เราสอนก็นจะพอกิจไม่อนุญาตในกระบบใดๆทั้งหมดอนุญาตกันตามใจนี่รู้สึกว่าจะเลอะเทอะเกินไประวังนะพระก็ดีเนงก็ดีอุบาสกอุบาสิกาก็ดีใครก็ตามท่านเลอะทาเลอะมามลัยขับกันเมื่อน,นั้นไม่เลือกว่าเวลาเข้าพรรษาออกพรรษา ตอนนี้คบคนชั่วไม่ได้แล้วรู้ว่าการบีบรัดภายนอกบีบรัดเข้ามามากจำเป็นที่จะต้องกำจัดคนชั่วภายในให้หมดไปตั้งตัวตั้งใจทำความดีไว้ให้ดีและก็เมื่อบรรดาท่านหลายกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกอยู่อย่างนี้เป็นปกติ อะไรที่ไหนมันจะเกิดขึ้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือฌานสมาบัติตั้งใจกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกไว้เสมอนั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่ทำงานอยู่พูดอยู่หรือว่ากินอยู่ก็ไม่ยอมละกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกถ้าพอใจในคำภาวนาก็ภาวนาไปด้วย อย่างนี้ฌานโลกีที่เพิ่งเกิดกับท่านในอันดับของฌานสี่อย่างเร็วที่สุดเพียงระยะหนึ่งเดือนทุกท่านจะทรงฌานสี่หมดถ้าอยาถามว่าผมรู้ได้ยังไงผมขอพูดชัดๆว่าผมทำมาแล้วและก็ผมทำอย่างนี้เพียงแค่วันที่สของการอุปสมบทในพระพุทธศาสนา ผมเองนี่แหละกับเพื่อนีสองคนเข้าถึงชาสีด้วยกันทั้งหมดแล้วพวกท่านจะมาเถียงว่ามันเป็นไปไม่ได้นะไม่ได้ผมทำมาแล้วให้ที่ได้มาไม่ใช่ผู้พิเศษวิโสเอาจริง,เอ,รงเอาจังตามคำส่สอนของครูบาอาจารย์เท่านั้นและคนที่จะทรงจิตอารมณ์ทรงอยู่ในชานเนี่ยเขาไม่โูดมาก ไม่รุมร่ามกับนําาจของความรักไม่รุมร่ามกับน่ายของความโกรธไม่รุมร่า,กา,าม,ก,ม,มากับน่ายของความโลภไม่มีความหลงในตัวเองไม่แสวงหาทรัพย์สินนอกขอบเขตในความเป็นสมณะ ไม่สแสวงหาลาบโดยการขอไม่มีเขตจำกัดไม่ว่าใครต่อใครเห็นหน้าใครก็ขอด่าไอคนที่มีความโลภแบบนี้มันไม่ใช่พระมันเป็นโจรและต้องไม่มีการค้าขายใ,ใดๆที่เราอยู่ไม่อยู่ในฐานะแห่งความจำเป็นผลรายได้ถ้าจะได้มาในกรณีพิเศษผลนั่นต้องอยู่ในส่วนกลาง ไม่ใช่ไปรวบรวมมาเป็นสมบัติของตนนี่เราเห็นว่าคนที่ทรงฌานเขามีความเรียบร้อยของจิตยอย่างนี้เราจะเป็นที่สังเกตได้แล้วก็ผู้ทรงชานจะเข้าสังคมใดๆก็าตามจะไม่มองดูความดีและความเลวเของุนคนอื่นไม่ติใครจะมีความกตัญญูรู้คุณต่อบุคคลผู้มีคุณ ไม่อากตันยูต่อผู้มีคุณแม้แต่ผู้มีคุณก็เ,เป็นนินทาทั้งๆท,ท,ที่เขายังไม่ทำอะไรกำลังใจอย่างนี้ไม่ใช่กำลังใจของผู้ส่งฌานเป็นกพ่กำลังใจของผู้มีสันดานเป็นสัตว์นนในอบายภูมิเอละต่อที่นี้ไปก็ขอบรรดาท่านทั้งหลายตั้งใจกำหนดรูด้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออก เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโทที่ผมบอกอย่างนี้ไม่ใช่เฉพาะวันนี้นะตลอดชีวิตที่ท่านโบวชอยู่ใะฐานะที่พัานเป็นองค์ฟ้าพระโกองค์สมเด็จพระบรมคอรูอาาสำหรับวันนี้การเวลาที่จะแนะนำกันก็หมดแล้วขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกและวควบคู่กับคำภาวนาว่าพุทโธเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาใ,ใจออกนึกว่าโธจึงกว่าจะถึงเวลาที่ท่านท่านเห็นว่าสมควร